กรุแตก เขาบอกว่าตอนนี้
ใช้คำว่ากรุแตกเลยเหรอ <chuckles>
กรุแตก
กูแตกสามารถมาพร้อมกับความสดใสได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ทั้ง เพราะ ทั้งเซียนพระ
อ่า
นักสะสมฟังทางนี้ให้ดีค่ะเขา
อ่า อ่า
หูผึ่ง
บอกว่าพระเครื่องน่ะเยอะมากเลยนะถูกฝังอยู่ใต้โบสถ์แล้วเป็นรุ่นพิมพ์นิยมทั้งนั้น
เยอะมาก อยู่ใต้ลูกนิมิตนี่ครับ
โอ
ใช่เดี๋ยวที่ไหนนะจะมาเฉลยฟังไปก่อนเขาบอกว่าตกใจกันทั้งวัดเลยคือช่างเนี่ยไปทุบแบบปูนที่ฝังลูกนิมิตเพื่อทำการบูรณะปรากฏเอ้า
้
เพียบเลยอะกระจัดกระจายอยู่ไปดูที่รวบรวมมาได้เนี่ยหมื่นองค์นะคุณผู้ชมเป็นพระเครื่องค่ะพระเนื้อดินล้วนๆเลยอันนี้อยู่ที่วัดสังฆจายเถรจังหวัดสุพรรณบุรีชาวบ้านก็ฮือฮาเลยบอกกันปากต่อปากเฮ้ยมาที่ว่ามามาดูสิเนี่ยพระเครื่องเยอะเลยแช่น้ำเป็นสิบสิบปีที่มันน่าแปลกคือแช่น้ำนานขนาดนั้นใช่ไหมไม่มีร่อง
อืม
แล้วบอกเป็นพระ
รอยความชำรุด
พระดิน
เออ
ใช่
โอ้แล้วแช่น้ำแต่สภาพสมบูรณ์
พระดินล้วน ๆ
เขาบอกว่าสึกแทบจะสึกนะคือแบบน้อยมากอะแต่ส่วนใหญ่แล้วแบบไม่ชำรุดเลยเท่าที่ตรวจสอบมีตระกูลพันรอดด้านหลังสลักคำว่าเถระพอไปค้นข้อมูลเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำและยังมีพระสังฆจายเถรเนื้อดินเผาพระถ้ำเสือวัดเขาดีสลักพระขุนแผนรุ่นนางพญาหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงบัวพระศิวลีหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกซึ่งบางรุ่นเนี่ย ยังตรวจสอบอยู่ไม่รู้ว่าปลุกเสกด้วยพระเกจิรูปใดแต่เชื่อว่าอันเนี้ย ไม่ต่ำกว่า หกสิบห้า ปีเพราะตีตามอายุของโบสถ์เพราะสร้างมาตั้งแต่นู่นเลยอ่ะปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสอง ท่านเจ้าอาวาสนะคะพระครูสิริกิติคุณท่านบอกว่าหารือกับคณะกรรมการวัดและเดี๋ยวเห็นตรงกันอย่างนี้เดี๋ยวตรวจสอบก่อนพิสูจน์ก่อนว่ารุ่นไหนปลุกเสกสมัยใดและสักพักจะเปิดเลยค่ะใครสนใจเช่าบูชาได้แล้วเงินปัจจัยต่างๆจะนำมาบูรณะโบสถ์ให้แล้วเสร็จสมบูรณ์
เชื่อว่าเดี๋ยวโบสถ์จะสวยเลย
ค่ะ
เพราะตอนนี้กำลังบูรณะกันอยู่เห็นไหม เดี๋ยวช่อฟ้าใบระกาอะไรต่อไปโหพอรุ่นกรุแตกนี่
ค่ะ จะอลังเลยนะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ